ทำสิ่งต่างๆก็ต้องมีผู้นำ ตอนนี้เรากำลังสร้างผู้นำชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศเด็จหลวงพ่อสดจันทโร ดังนั้นนะตอนนี้เราก็เป็นผู้นำได้เลยจ้ะ เราอยู่ตรงไหนเราเป็นผู้นำไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครแล้วจ้ะ เพราะว่าเราพึ่งไม่ได้อยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
แล้วเขาศรัทธาอะไรจ๊ะ เขาพึ่งพาอาศัยอะไร
ทำบุญไปวัดทำบุญปกติธรรมดาเขาก็เข้าใจว่าก็ได้บุญแล้ว
อ๋อ ก็แสดงว่าเขาไม่รู้จัก BARAMI แล้วก็ไม่รู้จัก คำว่าบุญว่าคืออะไรด้วยใช่ไหมจ๊ะ
เจ้าค่ะ
ก็คือไม่รู้จัก ธรรมทั้งหมดนั่นเอง
เจ้าค่ะ
เป็นอย่างนี้เราก็ต้อง พึ่งพาอาศัยตัวเองจ้ะ เราอยู่ในแต่ละที่เราต้องไปคาดหวังว่าใครจะมา จะมาช่วยให้เราอ่ะ หลุดพ้นจากการบังคับของกิเลส เพราะว่า แต่ละรายเนี่ยเขาก็โดนกิเลสบังคับกำกับอยู่ตลอดอยู่แล้ว
เจ้า
เราจะไปพึ่งพาอาศัยผู้อื่นไม่ได้เลยจ้ะ
เจ้า
เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยก็โดนกิเลส กำกับบังคับอยู่แล้ว เราจะต้องตั้งตัวของเราเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำ เป็นต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทโร แบบอย่างที่ครูบาอาจารย์ของเราทำเป็นต้นแบบจ้ะ
เจ้าค่ะ
เราดูตัวอย่างแบบคุณยายอาจารย์มหารัตนบุญญาจารย์กนกยู ท่านเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็มีผู้ที่ไป เรียนกับท่านเพราะรู้ว่า สิ่งที่ท่านปฏิบัติอยู่นั้น ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองได้จ้ะ ตอนนี้นะฮะสิ่ง สิ่งที่ต้อง สิ่งที่น่ากลัว เราต้องลงรายละเอียดเข้าไปเรื่อยๆก็คือ การกระทำของกิเลสจ้ะ เรามาดูจากประวัติ ต่างๆแล้วอ่ะ ผู้ที่กินซากสัตว์อยู่เนี่ย ก็ต้องถูกกระทำด้วยกิเลสนั่นนะ
ค่ะ
ส่วนผู้ที่ไม่ได้อยู่ในวงจร ของการเบียดเบียนไม่ได้อยู่ในวงจรของกิเลส ปลอดภัยจ้ะไม่เป็นอันตรายร่ำรวยด้วย ไม่มี อันตรายจากกิเลสเข้ามาได้เลยจ้ะ เราก็อยู่ในพื้นที่ของเราเป็นปกติ
ใช่ค่ะ
ส่วนอาการที่เขาหวาดกลัวก็เพราะ เขาก็รู้อยู่ว่า มีกิเลสอยู่ในตัว แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่กระทำไปแล้วอะฮะ ส่งผลได้ก็คือกิเลสนะนะ แล้วที่ไม่กลัวน่ะนะ ก็เพราะว่า กิเลสบังคับอยู่เพื่อจะให้ไปอยู่ในวงจรของกิเลสนั่นเองจ้ะ ก็คือจะให้ถูกกระทำอะไรจ้ะก็คืออาการของความ ไม่อยู่ในปกติอยู่ในความประมาทเลยจ้ะ เราเอาต้นแบบจากครูบาอาจารย์ของเราจ้ะ ก็มีพยากรณ์ไว้นะ บอกว่าต่อไปอ่ะ ต่อไปผู้ที่ เป็นผู้นำ ถ้าเป็นแบบ เป็นแบบพุทธอย่างเงี้ยฮะ ก็จะมีแค่สัญลักษณ์ ไม่ได้คำสัญลักษณ์ไม่มากนะครับ เป็นต้นเรามี มีการระบุว่าเป็น เป็นผู้ปฏิบัติเป็นพุทธอย่างเงี้ยจะไม่ จะไม่ได้เป็นแบบเป็นชุด ทั้งชุดอะ ก็มีชุด แบบที่ สังคมนั้นเขาใส่กันอยู่ แล้วก็มีสัญลักษณ์บอกว่า เป็นผู้ ที่เป็นผู้นำของ ของพุทธอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ยุค ยุคก็มาถึงตรงนี้ละ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้อง ต้องรู้ว่าตอนนี้ เราก็จะต้องเคร่งครัด เอาต้นแบบจากครูบาอาจารย์ของเรา เรานำตัวเราได้เลยจ้ะ นำผู้อื่นได้ เรานำด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโร ไปพึ่งผู้อื่นไม่ได้จ้ะ เพราะผู้อื่นเขาก็ยังอยู่ใน การบังคับของกิเลสอยู่อะเราจะไปพึ่งเขาไม่ได้เลย BARAMI เราก็หาได้ในตัวของเราเนี่ยแหละ คำว่าหาได้ในตัวของเราหมายถึงตัวของเราเนี่ยมี BARAMI อยู่ ซึ่งเชื่อมโยงจาก BARAMI ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร
เจ้าค่ะ
นี่ฮะคุณยายอาจารย์มหารัตบิกาจารย์ของยูท่านท่านก็ทำอย่างเงี้ย ส่วนการที่เรามี เพศภาวะอื่นๆขึ้นมาเนี่ย ก็เป็น ไปตามที่ ให้มีหลากหลายในหมู่คณะฮะ เพื่อจะได้ ให้กับผู้ที่ชอบว่าจะอยู่ในเพศภาวะไหน ได้มารวมอยู่ ใน ในหมู่คณะฮะ ก็เลยมีให้เลือกเลยใครอยากจะเป็นอะไร แต่ทุกการเป็นแล้วเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ให้BARAMIแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นพื้นที่BARAMIได้มากกว่ากันด้วยในเพศไหนก็ตามนะจ๊ะ ไม่จำเป็น
ค่ะ
ก็ด้วยเหตุนี้ฮะ เพศที่เป็นนักบวชอะ ที่ พระมาลัยในเรื่องของพระมาลัยที่บอกว่า จีวร ที่พาด ราวเหล็กราวเหล็กนี่คือใหญ่ ใหญ่ขนาดต้นตาลอย่างเงี้ยอันนี้คือการ บอกถึงลักษณะว่า สิ่งที่เป็นไปอะ
ค่ะ
ราวเหล็กขนาด ขนาดต้นตาลเนี่ยแล้วก็มี จีวรพาด ราวเหล็กนั้นแอ่นเลยก็คือหนักมากหนักด้วยจีวรที่พาดอยู่ ก็คือจะบอกถึงจำนวนของนักบวชที่ไปอยู่ในนรกอะจ้ะ
เจ้าค่ะ
นี่แล้วเราจะไปพึ่งใครอะ ต้องพึ่งตัวเองจ้ะ
เจ้าค่ะ
พึ่งตัวเองเลย แล้วการพึ่งตัวเองเราสังเกตไปจ้ะ ในแต่ละที่นะตอนนี้ที่เขารวมหมู่คณะกันได้เนี่ย เขาไม่ได้รวมไปเพราะมีนักบวชอยู่ไม่ใช่อ่ะ
เจ้าค่ะ
เขารวมไปเพราะว่าเขารู้ว่าผู้นั้นๆน่ะ จะเป็นที่พึ่งจะเป็นผู้นำเขาได้
เจ้าค่ะ
ดังนั้นตอนนี้เรานำเลยจ้ะเราไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครแล้ว ไม่รอใครแล้วจ้ะ ทำพื้นที่ของเราให้เต็มรูปแบบเลย ว่า ผู้ที่มาเยือน มาเป็นชาวศิวิไลBARAMIสอนสิทธัตถ์พระเดชพระคุณสจันทสโรเนี่ย จะเป็นใครก็ได้จ้ะ
ค่ะ
มีสิทธิเสมอกันหมดเพื่อจะได้เป็นพื้นที่ให้BARAMIจ้ะ ไม่งั้นโดนหลอกต้มจ้ะ เขาหลอกต้มกันง่ายๆเลยจ้ะ
ค่ะ
หลอกต้มโดยเพศภาวะนั่นแหละจ้ะ
เจ้าค่ะ
โดยสถานะไปหลอกต้มกันอ่ะ ทำให้ ทำให้ ไม่รู้เห็น ความเป็นจริง ตอนนี้เราก็มาดูกันแบบง่ายๆเลยเพราะเกณฑ์ของการเป็นชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโรก็มีอยู่แล้ว เราตรวจสอบได้ จะตรวจสอบด้วย ด้วยใจของเขาวาจาของเขาด้วยกายของเขา เราก็รู้เลยว่าเป็นชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไหม โดยเริ่มจากตัวเราไงจ๊ะให้เราเป็นชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แค่นี้เองจ้ะเริ่มจากตัวเรา ผู้อื่น เขาจะเป็นแบบเราไหม เขาก็ต้องเป็นแบบเรา เพราะว่า BARAMI สามสิบทัศ ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยไปถึงเขาทั้งหมดอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
โดยเราตรวจสอบที่ตัวเราว่ามี BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรก็โดยตรวจสอบ กันเองในหมู่เพื่อนๆที่เรามาประชุมกันเนี่ยนะ แค่นี้เอง เมื่อมี BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรมากขึ้น ผู้อื่นก็ย่อมมี BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรมากขึ้นจ้ะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็จะเป็นรายละเอียดของการเกิดของการเป็นชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยเราอย่าไปโดนหลอกต้มโดยเงื่อนไข แบบเดิมๆมาหรือว่าเห็นรูปแบบเดิมๆที่เราเห็นครูบาอาจารย์ของเราว่า จะต้องมีแบบนั้นแบบนี้ ถึงจะเป็นการรวบรวมบารมี จริงแล้วไม่ใช่จ้ะ ไม่ใช่เลยก็เราดูปัจจุบันเนี่ย เขาติดในรูปแบบว่าครูบาอาจารย์ท่านมีรูปแบบอย่างนี้อย่างนี้ แล้วปรากฏว่าเป็นไงรวบรวมบารมีซะเมื่อไหร่ ใช่ไหมจ๊ะ
เจ้าค่ะ
ตอนนั้นเรา เราปรับปรุงพัฒนาด้วยบารมีแล้วว่า เกณฑ์มาตรฐานของชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเรามีอยู่จ้ะ
เจ้าค่ะ
ซึ่งแต่ละท่านก็ปรับปรุงพัฒนากันอยู่ตลอดอยู่แล้ว เราก็เอาต้นแบบนี้แหละฮะ
เจ้าค่ะ
ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา แล้วก็ผู้มาเยือน ได้เลยจ้ะ
เจ้าค่ะ
ทำหน้าที่ตอนนี้ก็ทำไปเลยจ้ะไม่รอใครแล้วจ้ะ
ค่ะ
คือคำว่าไม่รอใครแล้วคือไม่มาไม่รอเพื่อจะมานำเราอะนะ ถ้าจะมาก็ต้องตามเราจ้ะเมื่อเราไม่ให้นำจะเป็นเพศภาวะไหนก็ตาม ถ้ามาถึงเราจะต้องตามเรา ไม่ใช่ ขอให้นำเราด้วยยังไม่เอาจ้ะเพราะว่า มันโดนต้มอ่ะ <laughs> โดนหลอกต้มไปจ้ะ เพราะว่าเขาเองเขาก็สะบักสะบอมอยู่เนี่ยเขาก็เอาตัวไม่รอดเขาก็ต้องการที่พึ่งอยู่ ถ้าเขามาเพื่อจะมาขออาศัยเราเนี่ยโอเคได้ แต่มาเพื่อมานำเรา เราขออาศัยอยู่ อย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะ อย่างนั้นไม่เอาเลยจ้ะ ตอนนี้เราปรับใหม่ละปรับในตอนนี้กับการที่รอ ทำไมบอกว่าง่าย ก็ตอนนี้เห็นไหม ที่เขาเป็นกันอยู่เนี่ยเขารออยู่นะเนี่ย รอผู้นำอยู่นะ การรอ กับการที่เรานำไปเลยเราก็ได้ทำหน้าที่ของการเป็นพื้นที่BARAMIสัมผัสก็ได้ผลกุศลนั้นเราทันทีเลย เพราะเรามีต้นแบบครูบาอาจารย์ของเรา ท่านทำเป็นต้นแบบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว นั่นนะคือผู้นำที่เป็นต้นแบบให้กับเราเรามีอยู่ เราไม่จำเป็นต้องเอาต้นแบบไหนแล้วเราต้องตั้งหลักในแต่ละพื้นที่ของเราว่าเราคือผู้นำส่วนผู้ที่มาเนี่ยคือผู้มาอาศัย มาอาศัยเพื่อจะเอาต้นแบบจากเรา อย่างง่ายๆอันนี้ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเอายังไงในพื้นที่ของเราที่เป็น แบบที่เราชอบจ้ะหรือว่าไม่มีใครมาก็ดี ก็สบายดี เพราะเราเองก็ มีทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบด้วยBARAMIอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้อดอยากไม่ได้ลำบากเลย ให้ทำงานจ้ะ แล้วก็อย่าไปทำอะไรที่เกินเกินกำลัง คำว่าเกินกำลังเป็นต้นเราไปสร้างพื้นที่เพื่อจะรอรับใครอ่ะ อาการอย่างเงี้ยเขามีอยู่นะ ก็เนี่ยในบางพื้นที่เนี่ยเขาสร้างไว้รอรับใครแบบที่ว่ามาเนี่ย พอเราไปเจอปรากฏว่าโอ้โห เป็นที่ร้างอ่ะ เป็นที่ที่ ที่พังอาจจะเป็นอาคารที่เสียหายเลยเพราะไม่มีใครไปใช้ เพราะในยุคนั้นรุ่งเรืองมาก มีเข้ามาอบรมเป็น หน่วยงาน หน่วยงานได้หลายหน่วยงานมา เราจะไม่ทำอย่างนั้นจ้ะ เราจะไม่ทำอย่างนั้น เพราะว่าแต่ละที่เขามีที่ของเขาอยู่ ถ้าต้องการ ที่จะให้เรานำเราไปนำได้ ไปนำเราไม่จำเป็นว่าต้องมาลงทุนในพื้นที่ของเรา
ค่ะ
อย่างนี้จะเร็วกว่าจ้ะ ดังนั้นตอนนี้นะเราอยู่กันเท่าไหร่ ก็ให้ทำให้มีความสุข เท่าที่เราอยู่ได้เลยนะจ๊ะเอาให้มีความสุขมากๆจ้ะ ให้สะดวกสบายในจำนวนที่เราอยู่นั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องเผื่อ ไม่ต้องไปเผื่อใครจ้ะ เพราะคำว่าใครนั้นน่ะ เมื่อเขาต้องการเดี๋ยวเขาทำของเขาขึ้นเองจ้ะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะมาสร้างของเขาเอง เพราะเขาคือผู้มาอาศัย ส่วนเราเป็น เป็นเจ้าของพื้นที่เราเป็นผู้นำและนโยบายของเราคือ
เจ้าค่ะ
เราไม่เอาแล้วกับการถูกหลอกต้ม เราไม่รอใคร เพราะว่าเรากำลังทำหน้าที่ไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเรา แล้วถ้าใครอยากจะมาทำหน้าที่ ก็ต้อง ก็ต้องตามเราเดี๋ยวเราจะนำให้ อย่างนี้ดีไหม
เจ้าค่ะ
โอเค เมื่อเราทราบนโยบายอย่างนี้เราก็ปฏิบัติการณเวลานี้ได้เลยจ้ะ
เจ้า
ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ทำอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นเลยจ้ะ พอทำได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ BARAMI สามสิบทัศเสด็จคุณหลวงปู่สดจันทโรเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับครูบาอาจารย์เราก็ไปเรื่อยๆเลยนะ คือเราจะเป็นแบบครูบาอาจารย์อะ เป็นแบบครูบาอาจารย์ก็คือ ก็คืออยู่ได้ด้วยตัวเองอะฮะ ซึ่งเราก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วแต่เราถูกหลอกต้มว่าเราต้องไปพึ่งพาอาศัยผู้อื่นเนี่ย ที่มานำเรา ตอนนี้เรารู้ว่าวิธีการอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว ไม่ต้องมาถูกกิเลสหลอกต้มอีกแล้ว ไม่มีความสุขเลย ส่วนผู้ที่มามาหาเรา ก็คือผู้มาอาศัย ก็คือผู้ที่จะต้อง จะต้องยอมรับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราอยู่อะถ้าชอบก็มา เข้ามาเนี่ยก็จะได้ มาเรียนจากเราเดี๋ยวเราจะนำมาให้ว่าการรวบรวม BARAMI ยังไงในพื้นที่เนี้ยก็ทำยังไง อย่างนี้ดีไหม
เจ้าค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปแบบ โอ้เดี๋ยวเราจะ ไปทำให้ที่นั่นที่นี่ เป็นพื้นที่ของ BARAMI จะได้มีจำนวนสมาชิกเยอะๆไม่ต้องจ้ะ ไม่ต้องไปอย่างนั้นเลย
ค่ะ
เอาตัวเราเนี่ยให้ได้ให้เป็น
เจ้าค่ะ
ให้เป็นชาวศิวิไลBARAMI สามสิบทัศเสด็จพระพุทธจันทร์โร ส่วนอาการแบบที่เคยเป็นนะ ที่ที่บอกจำนวนเยอะๆก็ดูแล้วกันว่าเป็นชาวศิวิไลหรือเปล่า ก็ไม่ได้เป็นนะ เป็นการบังคับหลอกลวงของกิเลส แล้วก็ยิ่งทำให้เกิด การเป็นคู่กรรมคู่เวรกันหนักเข้าไปเรื่อยๆด้วย เราอยู่แบบมักน้อยสันโดษจ้ะ เราสังเกตนะแต่ละที่ ที่เราอยู่ของท่านแต่ละท่านเนี่ยเราอยู่ได้นะ ให้อยู่ในพื้นที่ของเราตรงนั้นแหละจ้ะเราชอบตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้นละ ทำให้ดี ก็คือทำให้เป็นพื้นที่ของ BARAMI กิเลสเขา เขาก็พยายามจะยึดพื้นที่ในแต่ละที่อยู่แล้วเพราะนั้นอย่าหนีจากพื้น ถ้าหนีก็แปลว่าพื้นที่ตรงนั้นกิเลสก็เข้ามาแทนเลยจ้ะ เพราะนั้นเมื่อเราทราบอยู่แล้วก็ให้ทราบว่าแต่ละท่านเนี่ยมีหน้าที่
เจ้าค่ะ
ต้องดูแลพื้นที่ของตัวเองจ้ะ จะไปพึ่งพาเพื่อนว่าให้เพื่อนมาช่วยดูแลพื้นที่ของเราด้วยอย่างเงี้ยไม่ต้องอย่างไม่ต้องเลย ให้ทำด้วยตัวเอง เพราะว่า รายละเอียดทั้งหมดในการทำบอกไปหมดแล้ว ให้เอาไปทำ
เจ้า
แล้วพอเอาไปทำแล้วเมื่อไม่ไม่ทำแบบที่บอก ก็ต้องเรียนรู้แล้วล่ะ เรียนรู้ให้กระจ่างเลย ว่าการที่ไม่ได้ทำแบบที่บอกเนี่ย มีผลอย่างไร ก็จะต้องกลับมารื้อฟื้นให้ทำแบบที่บอก
เจ้าค่ะ
เนี่ยเราอยู่ง่ายๆอย่างนี้อย่าอยู่ยาก ทำในสิ่งที่เราถนัดที่เราชอบที่เราคุ้นเคย อยู่ในพื้นที่ของเรารักษาพื้นที่ไว้ ด้วย BARAMI สามสิบทัศ
เจ้าค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เราอยู่ตรงไหนเราเป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมด เรามี
เจ้า
BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรยึดพื้นที่ไปให้หมดเลย ให้ทุกพื้นที่มี BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากเราเป็นเส้นทางเนี่ยให้ไปถึงให้หมดเลยจ้ะ เราเป็นเจ้าของทุกที่ให้ทำอย่างนี้นะ
เจ้า
ทำไปจ้ะเราเป็นเจ้าของ ก็เป็น พระผู้สร้างไงจ้ะ
เจ้าค่ะ
เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบริษัทสิทธัตถ์พระเดชคุณพุทธจันทสโร ใน ในศาสนาทั้งหมดอ่ะไม่ได้เป็นอันตรายกับเราหรอกจ้ะ ล้วนเป็นพี่น้องล้วนเป็นมิตร เราเป็นมิตรหมดเลยจ้ะ ไม่ใช่มิจฉาชีพเลยจ้ะ
เจ้า เจ้า
เรามี BARAMI ให้ ให้หมดเลย เราไม่ได้แยกว่าเป็นความเชื่ออะไร เรามีรักเมตตาเอื้อความปลอดภัยอโหสิกรรมให้หมดเลยจ้ะ
เจ้าค่ะ
แล้วเขาเองอ่ะเขาก็ ไม่ได้เกลียดเราด้วย ไม่ได้ ทำอันตรายกับเรานะ กิเลสเขาหลอกต้ม ให้เป็นไปอย่างนั้นแหละจ้ะ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีเลยเราอยู่ในแหล่งที่มีกิเลส เขาบังคับอยู่ เราก็เพียงแค่เป็นพื้นที่ให้BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทโรได้ทำหน้าที่ ดึงดูดบอกเกิดให้กิเลสทั้งหมดเป็นBARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทโรใหม่ๆซึ่งเราจะสังเกตไหมตอนนี้ เอาแบบบางประเทศอะ ที่เขามีความเชื่ออย่างนั้นอย่างเงี้ย ที่บอกว่า
ค่ะ
ดูแล้วเหมือนมั่นคงมาก ตอนเนี้ย ตอนนี้เปลี่ยนไปเลยนะ
ค่ะ
นี่ฮะที่ เป็นต้นว่าตะวันออกกลางนี่ไงหรือแต่ละที่อะฮะ หรือแม้แต่อเมริกาอย่างเงี้ยฮะ ทั้งหมดก็เกิดจากธรรมทั้งหมดที่เป็นไป คำว่าเป็นไปหมายถึงตอนนี้BARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้ เข้าสู่พื้นที่ ทั้งหมด อย่างรวดเร็วเลยเนี่ย
ค่ะ
ให้เป็นพื้นที่ของBARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรก็คือ การเกิดขึ้นของยุคชาวศิวิไล
ค่ะ
BARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรนั่นเองครับ เราอยู่ในพื้นที่นี้รวยเลยนะเนี่ย เพราะว่าพื้นที่นี้มีสมบัติ
ค่ะ
ก็คือ
ใช่
สมบัติที่เป็นแผนผังสำเร็จBARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรนั่นแหละจ้ะ ชาวศิวิไลBARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเกิดขึ้น ในพื้นที่ตรงนั้นนะ มากมายเลยนะ ก็จะบอกว่า เราอย่าไปพึ่งพาอาศัยใครจ้ะ ใครต้องมาพึ่งพาอาศัยเราจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องไปรอใคร ที่จะมาเป็นที่พึ่งพึ่งพาอาศัยตัวเองที่เป็นBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรระบบความเป็นยังอยู่ของเรา ก็คือชาวศิวิไลBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร
ค่ะ
เพื่อจะได้ไม่ต้องไปถูกกิเลสหลอกต้ม พื้นที่ของBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเนี่ยอยู่ใน ตัวของเรานี่แหละซึ่งเรานำให้ผู้อื่น ทำให้ได้แบบเรา โดยเรามีครูบาอาจารย์ของเรา นำเราเป็นต้นแบบเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ตลอดเวลาเลยจ้ะ